พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่55คัมภีร์อังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่าด้วยเรื่องพระสุภูติ เถระเจ้า ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้ ในเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงยกย่องพระสุภูติเถระเจ้าไว้ในพระบาลีมีเนื้อความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสุภูติเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นสาวกของเราตถาคตในฝ่ายอยู่ด้วยธรรมอันไม่มีข้าศึกและฝ่ายเป็นทักขิไณยบุคคลดังนี้ เนื้อความย่ออันนี้ก็มีปรากฏพิสดารอยู่ในคัมภีร์มโนรถปุรณีว่าคำว่า ผู้อยู่ด้วยธรรมอันไม่มีข้าศึกก็คือผู้อยู่ด้วยธรรมอันไม่มีกิเลส เพราะกิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้นเรียกว่าเป็นข้าศึก ผู้อยู่ด้วยความไม่มีกิเลสคือไม่มีราคะเป็นต้นชื่อว่าผู้อยู่ด้วยธรรม อันไม่มีข้าศึก พระสุภูติเถระเจ้า เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ด้วยธรรมอันไม่มีข้าศึกถึงพระขีณาสพอรหันต์ ทั้งหลายอื่นๆก็อยู่ด้วยธรรมอันไม่มีข้าศึกเหมือนกันแต่ว่าพระสุภูติเถระเจ้า ที่ได้รับยกย่องอย่างนั้นก็เพราะการแสดงธรรมกล่าวคือภิกษุอื่นๆซึ่งแสดงธรรมนั้นย่อมกล่าวคุณหรือโทษ โดยเฉพาะเจาะจงว่าผู้นั้นดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนั้นส่วนพระสุภูติเถระเจ้า ที่ได้แสดงธรรมโดยไม่ล่วงเลยแนวที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เพราะฉะนั้น ท่านจึงชื่อว่าเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ด้วยธรรมอันไม่มีข้าศึก คำว่าผู้เป็นทักขิไณยบุคคลนั้นคือผู้ควรรับทักขิณาทานของเทพพยดามนุษย์ทั้งหลาย พระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะกิเลสล้วนๆก็เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐทั้งนั้น พระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วอื่นๆนะก็เป็น ทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐทั้งนั้นแต่ว่าพระสุภูติเถระเจ้าองค์นี้ ยังประเสริฐยิ่งกว่านั้นไปอีกคือเมื่อท่านไปบิณฑบาตท่านได้เข้าเมตตาฌานทุกหลังคาเรือน เวลาออกจากเมตตาฌานแล้วท่านจึงรับบิณฑบาต ด้วยท่านประสงค์จะให้ทายกทายิกามีพลานิสงส์มากขึ้น เพราะฉะนั้นท่านจึงชื่อว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายบรรดาที่เป็นทักขิไณยบุคคล อัตภาพร่างกายของท่านสนิทสนมดี มีสีกายรุ่งโรจน์เหมือนกับสีผ้าอย่างดีจึงมีนามว่าสุภูติเถระเจ้า เรื่องอดีตชาติของท่านที่เกี่ยวกับการสร้างบารมีนั้นก็ได้มีปรากฏอยู่ในมโนรถปุรณีคัมภีร์เถระคาถาวรรณนา คัมภีร์อปทานพร้อมด้วยอรรถกถาเหมือนกัน ต่างกันแต่มีเนื้อความมากน้อยกว่ากันเท่านั้น คือคัมภีร์ในอปทานมีเนื้อความน้อยกว่าคัมภีร์มโนรถปุรณี ส่วนคัมภีร์มโนรถปุรณีก็มีเนื้อความน้อยกว่าเถระคาถาวรรณนาเพราะฉะนั้นจึงจักได้แสดงตามคัมภีร์เถระคาถาวรรณนาคัมภีร์เดียวเท่านั้น ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจสดับรับฟังให้จงดี ให้จับข้อใหญ่ใจความไว้ว่า บุญกุศลวาสนาของพระสุภูติเถระเจ้าที่นับเข้าในองค์อาสีติมหาสาวกนั้น ได้มีมาแล้วอย่างไรเพราะเมื่อได้ทราบแล้ว จักมีใจผ่องแผ้วในทางกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป กล่าวคือในคัมภีร์เถระคาถาวรรณนาว่าพระสุภูติเถระเจ้าองค์นี้ ได้เกิดเป็นบุตรคนเดียวของพราหมณ์ มหาศาลคนหนึ่งในเมืองหงสวดี ในครั้งพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น อันมีในที่สุดแห่งแสนกัปนับตั้งแต่ ภัททกัปนี้ถอยหลังลงไปมีนามว่านันทมานพ เมื่อนันทมานพเติบโตขึ้นก็เล่าเรียนไตรเพททั้งสามได้ชำนิชำนาญแล้วก็พิจารณาว่า ไตรเพททั้งสามนั้นไม่มีแก่นสาร จึงพามานพ 44,000 ซึ่งเป็นบริวารของตนไปบวชเป็นฤาษีได้สำเร็จอภิญญา5สมาบัติ8แล้วก็สอนให้พวกศิษย์ปฏิบัติตาม ไม่ช้าก็ได้สำเร็จฌานสมาบัติในเมื่อพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในโลกแล้วเสด็จไปประทับที่เมืองหงสวดี ได้ทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัย แห่งพระอรหันต์ของพวกศิษย์นันทดาบส นะก็ ทรงเห็นความปรารถนาซึ่งตำแหน่งสาวกของดาบส หรือว่านันทดาบสผู้ประกอบด้วยองค์สองประการ เช้าขึ้นพระองค์จึงทรงถือบาตรและจีวรเสด็จไปสู่สำนักนันทดาบสโดยทางอากาศ ในเวลานั้นพวกศิษย์ของนันทดาบสได้พากันเข้าป่าแสวงหาผลไม้ พระองค์ทรงดำริว่าขอให้นันทดาบสรู้จักว่าเราเป็นพระพุทธเจ้าเถิดทรงพระดำริดังนี้แล้ว ก็ทรงเสด็จลงจากอากาศประทับยืนอยู่บนปฐพี นันทดาบสได้เห็นพุทธานุภาพและความบริบูรณ์ด้วยพระลักษณะ ก็พิจารณาตามตำราลักษณะเห็นว่าบุคคลผู้ประกอบด้วยลักษณะอย่างนี้ ถ้าอยู่ครองฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชถ้าเสด็จออกบรรพชา จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เปิดหลังคาคือกิเลสในโลกผู้รู้ธรรมทั้งปวงท่านผู้นี้จักเป็นบุรุษอาชาใน ได้นามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่สงสัยคิดดังนี้แล้วจึงรีบเข้าไปต้อนรับถวายบังคม ด้วยเป็นจางคะประดิษฐ์แล้วก็แต่งตั้งอาสนะถวายพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประทับนั่งบนอาสนะที่นันทดาบสจัดถวายนั้น ฝ่ายนันทดาบสก็นั่งลงบนอาสนะอันสมควรแก่ตนในไม่ช้าพวกฤาษีที่เป็นศิษย์ 44,000 คนนั้นก็ นำเอา ผลไม้น้อยใหญ่อันมีโอชารสประณีตบรรจงมาถึงสำนักอาจารย์ เมื่อแลเห็นที่ประทับนั่งของพระพุทธเจ้ากับอาจารย์นั้นแล้วก็กล่าวว่าข้าแต่อาจารย์ พวกข้าพเจ้าเข้าใจว่าไม่มีผู้ใดจะเป็นใหญ่กว่าท่านอาจารย์ในโลกนี้ก็บุรุษนี้ ชรอยจะเป็นใหญ่กว่าท่านอาจารย์ละกระมัง นะ คือได้ กล่าวว่า บุรุษผู้นี้ชรอยจะเป็นใหญ่กว่าท่านอาจารย์แล้วหรือนันทดาบสจึงกล่าวว่าลูกเอ๋ยเจ้าทั้งหลายจงยกจะยกเอา เปรียบดังว่าจะยกเอาเมล็ดผักกาดขึ้นเทียบกับภูเขาสิเนรุราชอันสูงได้ 84,000 โยชน์ เจ้าทั้งหลายอย่าเปรียบเรากับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ธรรมทั้งปวงเมื่อดาบสเหล่านั้นได้ฟังถ้อยคำดังนี้ ก็พากันกราบสมเด็จ พระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านะด้วยเข้าใจว่าถ้าบุรุษนี้จะเป็นคนต่ำช้า อาจารย์ของพวกเราก็จักไม่เปรียบเทียบเช่นนั้นบุรุษผู้นี้ต้องเป็นบุรุษอาชาในอันประเสริฐแท้ ลำดับนั้นนันทดาบสจึงกล่าวว่าลูกเอ๋ย ของที่ควรถวายแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราไม่มีพระองค์เสด็จมาในเวลาภิกขาจารเพราะฉะนั้น เราจะถวายไทยธรรมตามกำลังของเราเจ้าทั้งหลายจงนำเอาผลไม้ที่ประณีตมาเถิดกล่าวดังนี้แล้ว ก็ให้พวกศิษย์นำผลไม้มาจึงชำระล้างมือ ของตนแล้วจึงน้อมเข้าไปใส่บาตรถวาย พอองค์พระ ปทุมุตตรศาสดาทรงรับผลไม้เหล่านั้นแล้วเทพยเจ้าทั้งหลายก็ใส่อาหารอันเป็นทิพย์ลงไปในบาตรนันทดาบสได้กรองน้ำถวายด้วยตนเองในเมื่อเสร็จจากการฉันอาหารแล้ว จึงเรียกพวกศิษย์มาประชุมกันในครั้งนั้น องค์พระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงอธิษฐานว่า ขอให้พระภิกษุสงฆ์มาในที่นี้ ฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นองค์อรหันต์100,000ทราบพระพุทธประสงค์แล้วก็พร้อมกันเหาะไปเฝ้าในทันใด นันทดาบสจึงกล่าวแก่ศิษย์ของตนว่าที่ประทับนั่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังต่ำอยู่ ที่นั่งของพระสมณะแสนรูปก็ยังไม่มี พวกเจ้าควรจักทำสักการะบูชาถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเหล่าพระภิกษุสงฆ์ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ เจ้าทั้งหลายจงไปเก็บดอกไม้อันสมบูรณ์ด้วยสีและกลิ่นมาจากเชิงภูเขา พวกดาบสก็พากันไปเก็บดอกไม้อันมี สีงามกลิ่นหอมมาทำเป็นอาสนะดอกไม้ถวายพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงโยชน์หนึ่งถวายแด่พระอัครสาวกสูง300เส้นถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนอกนี้สูงกึ่งโยชน์ถวายแก่ภิกษุบวชมา20ชั่วไม้เท้าคือประมาณ20วาด้วยอำนาจฤทธิ์ เมื่อแต่งตั้งอาสนะดอกไม้ถวายเสร็จแล้วนันทดาบสจึงประคองอัญชลีกราบทูลพระตถาคตเจ้าพระองค์นั้นว่าขอพระองค์จงเสด็จขึ้นไปนั่งบนอาสนะ ดอกไม้นี้เพื่อประโยชน์แก่ข้าพระองค์ตลอดกาลนานเถิด สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐด้วยพระมหากรุณาก็ทรงเสด็จขึ้นประทับ บนอาสนะดอกไม้ของตนของตน นันทดาบสได้ถือเศวตฉัตรดอกไม้อันใหญ่ยืนกลางกั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ สมเด็จพระสัพพัญญูได้เสด็จเข้าสู่นิโรธสมาบัติเพื่อจะให้เครื่องสักการะของพวกดาบสมีผลมากขึ้นฝ่ายพระสาวกทั้งหลายทราบว่าสมเด็จพระบรมศาสดาเข้าสู่สมาบัติแล้วก็เข้าสู่สมาบัติอยู่ตลอด7 วัน ฝ่ายพวกฤาษีพอถึงเวลาเที่ยวภิกขาจารก็พากันฉันลูกไม้หัวมัน แล้วก็ประคองอัญชลีอยู่นันทดาบสนั้น ไม่ไปเที่ยวภิกขาจารได้แต่ยืนกั้นเศวตฉัตรดอกไม้อยู่ตลอด7 วันด้วยปีติสุขเท่านั้น ในเวลาที่สมเด็จพระบรมศาสดาออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็ตรัสสั่งอัครสาวกให้แสดงอนุโมทนาอาสนะดอกไม้ของพวกฤาษี ในเวลาจบอนุโมทนาแล้วสมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงแสดงธรรมด้วยพระองค์เอง พวกฤาษีทั้ง 44,000 ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ด้วยกันทั้งสิ้นแล้วก็ได้บวชด้วยเอหิภิกขุเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ส่วนนันทดาบสนั้นหาได้สำเร็จธรรมพิเศษไม่ด้วยตนมีความปรารถนาตำแหน่งพระสาวกผู้ประกอบด้วยเมตตา ครั้นแล้วได้ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภิกษุที่ทำอนุโมทนานี้เป็นอะไรในศาสนาของพระองค์ เมื่อได้ทราบว่าเป็นสาวกผู้ประกอบด้วยองค์สองคือเลิศในทาง อยู่ด้วยเมตตาหนึ่งเลิศในทางเป็นบุคคลผู้ควรรับ ทายทานหนึ่งก็ปรารถนาตำแหน่งนั้น สมเด็จพระสันเพชรพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความปรารถนาของเธอไม่สูญเปล่า เมื่อล่วงไปได้แสนกัปจักมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าโคดมเกิดขึ้นในโลก เธอจักสำเร็จความปรารถนาอันนี้ในสำนักพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสดังนี้แล้วก็พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จกลับโดยทางอากาศ นันทดาบสได้ยืนประคองอัญชลีแลดูอยู่จนสุดสายตาอยู่มาภายหลังนันทดาบสตายแล้วก็ขึ้นไปเกิดในพรหมโลกจุติลงจากพรหมโลก ได้บวชเป็นฤาษีอีก500ชาติมาถึงศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้มาบวชเป็นฤาษีอีกได้บำเพ็ญข้อวัดอยู่ตลอด 20,000 ปีแล้วขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์ เทวโลกจุติจากดาวดึงส์เทวโลกแล้วก็ได้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ในมนุษย์และสวรรค์ตลอดกาลนานได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชและ พระราชาเอกราชอยู่นับชาติมิได้ ครั้นมาถึงศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรานี้ก็ได้มาเกิดเป็นบุตรของสุมณเศรษฐีผู้เป็นน้องชายของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีอยู่ในกรุงสาวัตถีมีนามว่าสุภูติกุมาร เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ของเราทั้งหลายอุบัติขึ้นในโลกแล้วเสด็จไปประทับที่ป่าสีตะวัน ใกล้กรุงราชคฤห์อนาถปิณฑิกะเศรษฐีได้บรรทุกสินค้าไปจากกรุงพาราณสี ได้พักอยู่ที่บ้านเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ซึ่งเป็นสหายของตน ได้ทราบว่ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกแล้วก็ไปเฝ้าที่สีตะวัน ได้ฟังพระธรรมเทศนาสำเร็จพระโสดาปัตติผลแล้วทูลอาราธนาพระทศพล ให้เสด็จไปประทับที่กรุงสาวัตถีได้สร้างที่พักด้วยทรัพย์แสนกหาปณะตามระยะทาง45โยชน์ไปตั้งแต่กรุงราชคฤห์จนกระทั่งถึงกรุงสาวัตถี เมื่อถึงกรุงสาวัตถีแล้วได้ขอซื้ออุทยานของพระ เชตกุมาร สร้างวิหารถวายแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ้นทรัพย์ไปอีก45โกฏ ตั้งชื่อวิหารนั้นว่าพระเชตวันวิหารหรือเรียกว่าวัดพระเชตุพน อันมีขนาดกว้างยาว8กรีดคือกรีด1 7เส้นรวมเป็น56เส้นโดยทางกว้างทางยาว ในวันที่ฉลองพระเชตวันวิหารนั้นสุภูติกุมารได้ไปฟังธรรมพร้อมด้วยอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ได้ความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ขอบรรพชาครั้นบรรพชาแล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระกรรมฐานชำนิชำนาญแล้วไปเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าทำเมตตาฌาน ให้เป็นที่รองรับวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาไปก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางเจริญเมตตา มีนามว่าพระสุภูติเถระเจ้า ในเวลาพระสุภูติเถระเจ้าไปเที่ยวบิณฑบาตก็ได้เข้าเมตตาฌานออกจากเมตตาฌานแล้วจึงรับภิกษาหารทุกเรือนไป เพื่อประสงค์จะให้พวกทายกทายิกามีพลานิสงส์มากเพราะฉะนั้นท่านจึงได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางเป็นผู้ควรรับไทยทาน พระสุภูติเถระเจ้าซึ่งสำเร็จผลที่สุดแห่งบารมี ที่ท่านได้บำเพ็ญมาแล้วก็เป็นผู้มีชื่อเสียงปรากฏขึ้นในโลกท่านได้ท่องเที่ยวไปในชนบทต่างๆจนกระทั่งถึงกรุงราชคฤห์เพื่อสงเคราะห์คนเป็นอันมาก พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบว่าพระสุภูติเถระเจ้ามาถึงกรุงราชคฤห์ดังนั้นก็เสด็จออกไปต้อนรับตรัสนิมนต์ว่าขอพระผู้เป็นเจ้าจงอยู่ในที่นี้ ตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จกลับแต่ท้าวเธอทรงลืมเสียหาได้จัดที่พักถวายพระเถระเจ้าไม่ เวลานั้นก็เป็นฤดูฝนเมื่อพระเถระเจ้าไม่มีที่พักก็ต้องพักอยู่ในที่แจ้ง ด้วยอานุภาพของพระเถระเจ้าฝนก็ไม่ตก คนทั้งหลายเกิดความเดือดร้อนด้วยฝนไม่ตกจึงพร้อมกันเข้าไปกราบทูลพระเจ้าพิมพิสารให้ทรงทราบ พระเจ้าพิมพิสารทรงดำริว่าฝนไม่ตกด้วยเหตุอะไรหนอ แล้วก็เกิดความสงสัยว่าคงเป็นด้วยเหตุพระสุภูติเถระเจ้าพักอยู่ในที่แจ้งจึงโปรดให้สร้างบรรณกุฎีถวายตรัสว่าพระผู้เป็นเจ้าจงอยู่ ที่บรรณกุฎีนี้เถิดตรัสดังนี้แล้วก็ทรงนมัสการลา พระเถระเจ้าก็เข้าไปนั่ง เข้าสมาธิอยู่ในอาสนะอันปูด้วยหญ้าในบรรณกุฎีในคราวนั้นก็มีฝนตกลงมาพรำๆแต่ไม่ตกลงมามาก เพราะ พระเถระเจ้า มีความประสงค์จะช่วยทุกข์ของโลกโดยเหตุที่ฝนไม่ตกจึงได้กล่าวเป็นคาถาใจความแปลว่ากุฎีของเรามุงดีแล้วมีเครื่องป้องกันสบายแล้ว ดูก่อนฝนท่านจงตกลงตามสบายเถิด จิตของเราตั้งมั่นหลุดพ้นแล้วดูก่อนฝนเราเป็นผู้มีความเพียรเผากิเลสแล้วดังนี้ พอจบคาถานี้ลงฝนหาใหญ่ก็ตกลงมาทั่วปฐพีมณฑล สิ้นเนื้อความในคัมภีร์เถระคาถาวรรณนาเพียงเท่านี้มีเนื้อความสืบต่อไปเขาเรื่องว่าพระสุภูติเถระเจ้านั้นได้ทำให้เป็นประโยชน์แก่โลกด้วยสัจวาจา ที่ทำให้ฝน หาใหญ่ตกลงมาในคราวนั้นต่อมาพวกนับถือพระพุทธศาสนาก็ได้ยกเอาวาจาของท่าน กล่าวไว้เป็นคาถาดังที่ว่ามาแล้วนั้นขึ้นสาธยาย เพื่อให้ฝนตกในเวลาเกิดฝนแล้งดังที่เราทั้งหลายได้เห็นมา ทั้งท่านได้ช่วยเทศนาสั่งสอนหมู่มนุษย์นิกร ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ตลอดอายุไขแล้วก็ ปรินิพพานไปเป็นอันว่าจบเรื่องพระสุภูติเถระเจ้าเพียงเท่านี้ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ